นี่ครับ จาก Boytoyrc มันนครวันนี้ เทส Mini One นะครับ Mavic mini One นะครับอันนี้ส่งให้พี่ปูนะครับ มือใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือโอกาสอ่ะวันนี้มีมีเพื่อนมีเพื่อนตีนะครับ เพื่อนน้องบอยนะครับอาจารย์ตีแห่ง Boytoy นะครับ มาช่วยนะครับ เริ่มจากอ่า connect เครื่องครับ อ่า ทีที่สองคือ
กด หนึ่งสองครั้ง
อ่าโอเคครับอ่าทีนี้สำหรับตัวตัวตัวรีโมทนะครับ
แล้วก็มาตัวลำ
ทีนี้ตัวลำนะครับ
หนึ่งสองโอเค
อ่าโอเคครับ แล้วก็รอรออ่ารอสักครู่นะครับ นะครับ ถ้ามันมีแอปอยู่แล้วเห็นไหมครับ มันจะเข้าหน้าแอปให้เลยเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ต้องมีการปรับเขตชิ้นใหม่ก็คือเป็นเรียกว่ากิอ่า calibrate gimbal นะครับ อ่าน้องบอยก็จะกดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับ แล้วเราก็กดเนี่ย calibration อ่า เดี๋ยวน้องบอยจะทำคลิปไปทีนิดอ่ะแล้วก็เริ่มเริ่มได้เลยครับ แล้วก็หมุนหมุนตัวโดรนได้เลยครับ
ไปก่อน
ซ้ายก่อนนะครับ อ่า เริ่มซ้ายก่อนนะครับพี่ปู ซ้ายซ้ายจนกว่าจะได้รอบ ดูไฟที่ข้างหลังหรือว่าดูสัญลักษณ์ที่จอก็ได้ครับ อ่า โอเค
อ่า
พอเปลี่ยนรูปแล้วปุ๊บพอเปลี่ยน อ่านั่นแหละอ่า แล้วก็เนี่ยครับ ตั้งกล้องลงครับ แล้วก็หมุนไปทางซ้ายเหมือนเดิมครับ อ่าเนี่ยสถานมุกสถานะหมุนกับเนี่ยครับเห็นไหมครับ โอเคแล้วน้องบอยทำให้ดูอีกรอบเลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้ อ่า พอเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ เปลี่ยนปุ๊บแล้วก็อ่าหมุนอะไรนะครับ
ไม่ได้
แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็เอาอันนี้ลงครับ
ไม่ได้เทียบเทียบล้มเหลวเอามา
โอเคครับขึ้นแล้วก็นะครับ เปลี่ยนเป็นเอากล้องขึ้น อ่าเนี่ยครับหมุน โอเค เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็ take off นะครับ อ่า take off นะครับ ก็ฉีกเป็นตัว V ครับ
Take off.
อ่า นะครับ take off แล้วก็ยกขึ้นเบาๆครับ โอเคนะครับทีนี้ อ่า
Home point updated.
อ่า ถ้าเราให้เนี่ยครับพอ home point update นะครับนี่เลยทีนี้ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูด้วยกันเลย ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็น อ่านะครับ จะเป็นเดินขึ้นขึ้นกับลง อ่านะครับ ขึ้น อ่า แล้วก็ลง อ่า แล้วก็เป็นการหมุนตัวลำครับ หมุนกล้อง โอเค โอเคนะครับ อ่าเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อ่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นเห็นไหมครับ ขึ้น ขึ้นกับลง อ่าครับ แล้วก็หันตัวหันตัวลำ อ่าเลยนะครับพี่ปูอ่าหันตัวลำ โอเค อ่า อ่านะครับ อ่ายกแล้วก็นะครับ เดี๋ยวขอยกหลบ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 ไปด้วยพอดีนะครับรถมาพอดี อ่านะครับ ส่วนฝั่งขวาครับทีนี้มาเป็นฝั่งขวานะครับ โอเคเดี๋ยวให้ให้เพื่อนผมดึงลงมาโอเคครับ สวยฝั่งขวาจะเป็นการโฉบนะครับโฉบซ้ายโฉบขวา นะครับ ซ้ายขวานะครับ บนหัวแท็กซี่ ซ้ายขวา ซ้ายนะครับ ขวา อ่าครับ อ่าเนี่ยคือ แล้วก็เดินหน้าครับ แล้วก็ถอยหลัง โอเคนะครับ อ่านี่เป็นการสอนใช้งาน stick เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็แล้วทีนี้ปุ่มข้างบนนะครับ จะเป็นปุ่มฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น record ฝั่งขวาจะเป็น photo นะครับ จะเป็นถ่ายภาพ อ่า โอเคนะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเริ่มเก็บภาพให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตั้งมุมไป ไป อ่านะครับ เก็บภาพไว้แล้วครับ เริ่ม record ครับ มันจะบินได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ Mini One ในหมู่บ้านน้องบอยนะครับ ภาพชัดมากนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยโดนมีสัญญาณรบกวนก็คือ อ่าเดี๋ยวถ้าบินในกรุงเทพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็อ่า โอเคเดี๋ยวทีนี้อ่าน้องบอยให้น้องเพื่อนน้องบอยลองถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ่ายภาพนิ่งได้เลยนะครับ ถ่ายภาพนิ่งก็ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา โอเคครับ เนี่ยเราอยากจะให้มุมสวยๆหน่อยก็อยู่ที่เนี่ยเราบัง control เลยนะครับพี่เนี่ยเรา control มุมได้เลย อ่า
นี่แผ่นขึ้น
อ่าโอเคครับ
กล้อง
อ่าทีนี้ว่านี่เนี่ยครับ ฝั่งตรงนี้นะครับ เป็นการ pan อ่า การ pan นะครับ อ่านะครับ เนี่ยอ่า pan pan ถ่ายให้สวยๆ pan ลงมาเห็นไหมครับ เห็นหลังคาเลย อ่า โอเคครับ นี่นะครับ อ่านะครับ เห็นนะเล็กๆอยู่ตอนนี้นะครับ ความสูงระดับก็ต้องได้อย่างที่น้องบอยว่านะครับ เนี่ย อ่า ตอนนี้มันไกล ยี่สิบ และสูง สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นระยะระยะที่น้องบอยอ่ะตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอ โอเคครับ มันจะย้อนแสงหน่อยเพราะแดดแรงมากๆจริงๆนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเรียก Return to Home นะครับ เนี่ยอ่ะอันนี้ก็คือ control ไปโอเค โอเคนะครับ ระยะจะได้เพราะว่าน้องบอยตั้งไว้ก็คือ น้องบอยตั้งไว้อยู่ที่ สิบห้า นะครับ กับ สิบห้า แต่เนี่ยมัน ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า แล้วถือว่าเลยนะครับ อ่าเนี่ยเรา Return to Home ได้เลยนะครับ โอเคครับนะครับ อันนี้มันอาจจะมายังไงก็ต้องมาใต้ใต้พวกผมนะครับ เพราะว่า <laughs> ยืนยืน ยืนอยู่ตรงใต้เสาอะครับ อ่า แต่ในระหว่าง Return to Home เนี่ยเรา control ได้นะครับ ไม่เป็นไรเรานิ่งๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ มันจะมาใต้ตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เราคำว่า landing อ่าพอ landing ใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยครับ อ่า เรากันได้เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนผมกันมาเนี่ยครับ สามารถกันและควบคุมโดรนได้นะครับ เพื่อให้ให้มาในทิศทางที่เราต้องการนะครับ อ่านะครับ แล้วเขาจะกลับมาลงมาจอดเองนะครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยนะครับพี่ปู โอเคนะครับผมครับผมครับผมครับ สวัสดีครับพี่ปูขอบคุณครับ